ครับ สามเอ็ดไปจัดมวยที่แถวทุกกุลาสามเอ็ดทางด้าน น้ำเงินเคย พ่ายมาแพ้มา วันนี้เอาใหม่ครับ ขอเช็คบิลหน่อย ก่อนปีใหม่ เดินเข้าไปครับสิงห์สั่งปลา เป็นมวยขวา ขวาเหมือนกันครับก็ขวาเหมือนกันโอ้นี่หมัดหนึ่งสอง ลองดูกันครับลองหมัดก่อนครับเย่ๆดูก่อน อ่ากรรมการจะโดนบอกแยกก่อนครับ เกาะกันนั้นไม่ได้ครับ ตีไม่ชัดเจน ขอบคุณ
เอกวุฒิ เพิ่มมาอีกพันหนึ่งครับเก็บมาอีกห้าร้อยครับอินทรีดำเอ้ย อินทรีดำครับเก็บมาอีกห้าร้อยนะครับมีไหมครับ อินทรีดำ
เอวุฒเอวุฒเป็นเท่าไหร่แล้วตอนนี้ครับ
ก็ มันก็เป็นห้าพันครับเป็นห้าพัน
ตอนนี้เป็นห้าพัน
ขาดอีกอีกเอกวุฒิอินทรีดำขาดอีกห้าร้อยครับเก็บไปห้าร้อย
มวยเคยแชมป์บนกลางกันมาแล้ว
ครับมีแจ้งด้วยครับ
เป็นมวยคาใจกัน มาจากโคกยาง เอกวุฒิกับอินทรีดำคู่หน้า
ครับ
เดี๋ยวรอลุ้นกันเป็นเอกไฮไลท์ โอ้ยโอ้โห ทำให้จังหวะการยืนนี่เสียจังหวะครับโอ้โห โดนกดแล้วก็ตีเข่าตามนี่ดอกนี้โอ้โหถ้าเป็นยกห้าเนี่ยเรียกว่าปิดพลิกเลยฮะนิกี แต่หัวใจอยู่ยาวไกลครับ ดูกันต่อไปเอาหมดยกก่อนครับ หมด
ครับ
ประมาณ ฮะตามต่อ
อ่ะอินทรีดำแจ้งได้ครับอินทรีดำว่าไงครับเก็บไปห้าร้อยครับอินทรีดำ
ไผเป็นไผ ไผเป็นไผ ถ้ามีก็มา
ครับมีก็มา
ถ้าไม่มีก็บอก
ไม่มีก็บอกครับแจ้งด้วย
อ่าจะได้คืนเข้าไป เขี่ยร่างก่อนครับสิงห์สั่งปลา ป๋าบุญมีบอกสั่งมาแล้ว บอกเองน็อกได้น็อกเลยแต่ทางด้านของเสาหลักจะยอมไหมอ่ะ ที่มาจากฝั่งห้วยราช ไปขวา เสาหลักก็รอจังหวะโอ้นี่ นะฮะดีว่าโดนไม่จังนะครับหมัดขวา ถึงกับผวาเหมือนกันครับตอนนั้นสิงห์สังปาครับหมัดของเสาหลักนี่ พยายามจะต่อยคืนครับต่อยสวนต่อยบวก โอ้ได้ทีเผลอเหมือนกันเอาหมัด ยังไม่ชัดเจนครับแม่ถอยตั้งหลักก่อนสิงห์สังปา เขี่ยร่างก่อนครับ พยายามใช้โอกาส หาช่องเจาะอยู่ครับ เจาะยังไง พยายามกระแทกยับ ยับจังหวะกันก่อนเอ้าแย่หมัดขวาแต่ยังเติมแข้งไม่ได้สิงห์จำป่าครับ พยายามกระแทกหมัด แทงไปแล้วจับคืนไม่ได้กันเสาหลัก พยายามจะเกี่ยวเกี่ยวไม่ติดโอ้ จังหวะเดินเข้ามาเนี่ยโดนกระแทกยับเออเสียจังหวะไปเลยครับทางด้านของเสาหลัก หมัด แทงตาครับ สิงห์จำปา โอ้ยซ้ายมาโอ้ยขวาคืนหมัด เออนี่ แข้งมีหมัดมีแข้ง อาวุธยาวๆ หมัดกระแทกล็อกกดหมุน หาเหลี่ยม แต่งตัวยังไงเอ่ยโอ้ยดึงโอ้ ดิ เอาละ น้ำเงินนี่ก็ไปซ้อมอยู่ที่ลูกเจ้าแม่ไซทอง คู่ซ้อมคู่ปล้ำก็เยอะ ส่วนท่านสิงห์ทางป่าลูกมีครับคู่ปล้ำคู่ซ้อมก็เยอะครับ ที่มาจากหนองกระทิง ลำไปมาศ เอาไงดีครับ
คู่นี้จะจบยังไงครับพี่น้องนะครับ คนมวย
ทีบาย เสาหลัก สิงห์ปาเดิน เดินมีพื้นที่มาช่องอย่างครับสลับขาอยู่ เดินโยกโยกคูเมานี่ฮะหมัดไปนะฮะหนึ่งสอง กดล็อก เอ่อพยายามจะรูดไม่ได้ครับล็อกเอ้าเวียงเออเหลี่ยมครับ วันนี้มากันเหลี่ยม ความแข็งแรงอ๋อ
อ่าแล้วครับหมดยก
ตั้งเจ้าวาดฉลองศาลาการเปลี่ยนอ้าวดูต่อครับ
อ่ะอันสามครับ อันสามครับ
ดูต่อยกสาม เสาหลักเดิน ถึงมาพยายามบวกล็อกล็อกไว้กดแขนไล่แขน หาเหลี่ยมอยู่ครับเออ ไม่มีช่องเจาะครับยังไงเอ่ยเจาะได้ไม่ได้เสาหลัก ถึงมาก็เหน็บ โต้ด้วยเข่าเอาแย่งกันสอดใน พยายามจะแม่หาจังหวะจะที ยังครับ ดี โอ้ย
คู่นี้ครับไปขับอยู่ที่สี่พันบาทครับนี่
อ่ะปีปีครับปี
โอ้โห
ปีพระอภัยมณี
ปีครับ ปีลืมหรือเปล่าปี
ปีนี่มัวจะไปเข้าห้องน้ำ อ้าว
อ่ะไม่เป็นไรครับ
ล็อกมา ดึงดึงเหลี่ยมเหลี่ยมนี้ว่าไงเอ่ยสิงห์บาโอ้
เรียบได้ไหม
เสาหลักบอกช่องข้างหลังครับ
ชอบ
เหมือนมาอยู่ข้างหลังนะครับเสาหลักดิ เอาหมัดหนึ่งสองเออเอาโดน ประเทศสีทนได้
เรามาลองดูครับว่าใครจะหนักกว่าใครครับ
กระแทกหมัดหนึ่งสองครับสิงห์ปามีเนี่ยตั้งศอกซ้าย
สะใจ
โอ้เสาหลัก สู้
โอ้โห
ล็อก เหน็บเลยเหน็บเบาๆ เออ เกาะไว้นะเกาะไว้ก่อนให้เป็นชาวเกาะครับ ชาวเกาะ มาทั้งเกาะเสม็ดเกาะสมุย ล็อกมานี่สิงห์มาล็อกหมุนบิด ไม่ยอมครับเสาหลักนี่เดี๋ยวจะฝึกเลยโอ้โห เอาแทงสวนครับเสาหลัก แทงแล้วก็คา
น่าจะเห็นอะไรดีกันแล้วครับ
เสียบเสียบแล้ว
ยกสามอันสามด้วยครับ
เสียบแล้วแช่โอ้หมัดล้วงเจอเข่าสวน เออหมัดล้วงลำตัวนี่เจอเข่าดักเลยครับ เออกดแล้วก็ตั้งเข่าไว้ก่อนนะครับ เสาหลัก สิงห์ปาเดิน เตะซ้ายเสาหลัก ซ้ายหน้าสิงห์ปามี หมัดหนึ่งสองโอ้บนล่างล่างบน
โอ้
ล็อกแขนกดแขน กดแขนไล่แขนโอ้ นี่ ตีเบาๆ โอ้โห
ตอนนี้สิงห์สั่งป่าเลยครับ
สนุกครับ หมัดล้วงลำตัว เอาละวันนี้เป็นอย่างไร เป็นมวยที่ เบียดกันนะตอนนี้เบียดกันโอ้หมัดครับหมัด สวิงกกหูเลยครับสิงห์บาโอ้เตะซ้ายต่อยขวา นี่ ยุบหรือเปล่าครับเสาหลักยุบไม่ได้ครับ ยุบไม่ได้ครับ ยุบไม่ได้ โดนครับเอาตั้งศอกเข่า ครับป้ายหน้าดักหน้าเออ เอาละกันไปดูกันสิบกุมภาพันธ์ มีนัดพบกันที่ซองสโก อ่ะตามต่อครับยกนี้เป็นยังไง
สี่ครับ
น็อกไม่น็อก น็อกอีกหรือไม่เป็นหนังม้วนเดิมหรือม้วนใหม่ ดูกันต่อครับ ม้วนใหม่หรือม้วนเก่า เออ เดินมาครับ โดนเข่าดักโอ้ยตั้งศอกสวนครับเสาหลักหมัดซ้ายเจอหมัด น็อกน็อกโน่ รวมหมัดเจอสวนคืน มีหมัดหนึ่งสองเจอแข้ง
โอ้
เอ้าเข่ามากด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 โอ้ นี่
อ๋อเป็นผู้ดูยกนี้ฮะ
เอาละมีหมัดหนึ่งสอง เออจะ เออเอา
เรียก
เดียง
สวยครับ
โอ้โห วันนี้มาโอ้โหอีกแล้วครับ เออ
ที่เดิมครับแต่คนละเวลา
ที่เดิมที่เดิม ตรงนี้นี่มันยังไงเอ่ยหมัด
ซ้าย
หนึ่งสอง
สับศอก
จบหรือเปล่าครับ
เอาซ้าย
ยังครับยังไม่ยอมสำหรับ ไม่ยอมลงง่ายๆ อ่า โดนยังไงก็ที่ว่าประเภท ทนได้ครับโอ้ยเอาเอาเอา งอแล้ว พองอก็โดนเลยครับกดกดคอแล้วตีครับ โอ้สิงห์สั่งป่าวันนี้นี่มาแบบแข็งแกร่งเหลือเกินหมัดเข่าทีบทีบ ดึงดึงเอาตีไม่ได้ครับ
เข่านี่มาแบบ
โอ้โห ตอนนี้ก็หายใจทางปากแล้วเสาหลักโดนแล้วโดนอย่างนี้กรรมการว่าอย่างไรกรรมการบอกพอแล้ว
ไม่เอาเลยครับไม่ไหว
พอแล้วครับเสาหลักพอแล้ว
ตัดสินถูกต้องแล้วครับ
โอ้โห โดนถล่มอีกแล้วครับ แพ้น้องอีรอบเดิม
เออ
สู้ไม่ได้ครับ
ดูไม่ได้ครับ
สู้ความหนักของสิงห์สังป่าไม่ได้ครับ แก้ตัวใหม่โอกาสหน้าเอาใหม่ ต่อไปคู่สุดท้าย